หญิงสู้แดดนะคะ วันนี้ผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านเราอยู่กันที่วัดสุขวัฒนารามค่ะพอดีเอาของนะคะมา จับฉลากของขวัญ จับสอยดาวสอยดาวสงกรานต์นะคะ นี่ได้โอกาสถ่ายถ่าย รูปวัดนะ อันนี้เป็นโบสถ์นะคะ ที่วัดสวยมากๆนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ร่มเย็นนะคะ ต้นตาลต้นไม้ต้นใหญ่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้โบสถ์กลับกล้องให้ดูนะคะ โบสถ์สวยๆเลยค่ะ ต้นไม้ สวยๆมากมายนะคะ ตอนนี้มาสายๆแล้วสิบโมงกว่าๆแล้วค่ะ แดดร้อนแล้วนะคะ แดดร้อนนี่ต้นตาลสูงมาก
เคลียร์แล้ว
บรรยากาศดีนะคะ นี่ต้น อย่าให้ดูต้นอ่า ที่แรกนี่เขาเรียกต้นอะไรอ่ะ อ่านี่ต้นจามจุรีใหญ่มาก ดูดิคะ ใหญ่ไม่ใหญ่นี่ตรงด้านข้างเราว่าใหญ่แล้วนะ ด้านข้างเราว่าใหญ่แล้วดูหน้าตรงๆ ใหญ่มาก พี่เด็กไปยืนเทียบสิใหญ่ขนาดไหน
โอ้กูสิงได้อะ
ตรงแขนตรงไหน
คือคือใหญ่มากๆเลยอ่ะ
แขน
สามคนโอบ
สามสี่คนโอบอะ เอา
ลงมาอีกลงมาลงมาอีกเรื่องรถเหรอ
นี่นะคะข้างด้านบนเป็นดอกจามจุรีทั้งหมดเลยนะคะ ต้นใหญ่มากๆ
เออ ว้าย
คือแบบสุดยอดเลยแบบใหญ่มากแล้วเนี่ยดูน้องไก่ดูเล็กไปเลยอ่ะ
อืม
ใหญ่มากน้องคุณไปยืนเทียบสิลูก
แป๊บนึงเราขอทำ
โอเค
แค่พัดก่อน
ต้นข้าวหญ้าไป
ไม่มีใครมาไอ้นี่เลยนะคะ
ทำงานแล้วเหรอ
<laughs> มายืนเทียบไปเลยงั้นก็คลิปนี้ผู้หญิงสะอาดชวนคุยเรื่องบ้านก็สวัสดีนะคะ